สวัสดีค่ะ อยู่กับขวัญข้าวนะคะ
แล้วก็อยู่กับขุนเขานะครับผมอยู่หลังกล้องครับผมทำหน้าที่เป็นตากล้องข้างหลังนะครับ ไม่หายไปไหนนะครับ
วันนี้บอกข้าก็จะมารีวิว Mask Rider Double เป็น Mask Rider ยุคเฮเซตัวที่ สิบเอ็ด นั่นเอง นี่
มาสค์ไรเดอร์ดับเบิลเป็นยังไง
Mask Rider Double ก็จะเป็นเป็น Mask Rider ตัวแรกที่นำสองคนมาแปลงร่างในร่างเดียวกัน โดยโดยมีโชทาโร่เป็นโจ๊กเกอร์ ส่วนฟิลิปเป็นไซโคล
ไซโคนไม่ใช่ไซโคล มีเอ็น
อืม
อี หน่อย <laughs> เป็นไซโคลนไม่ใช่ไซโคลอ่ะตัวต่อไป
แล้วก็ตัวนี้เป็นร่างแฟรงค์โจ๊กเกอร์ คือร่างที่ฟิลิปนั้นควบคุมตัวเอง แล้วก็มีโชทาโร่อยู่ในนี้ด้วย ส่วนร่างต่อมาคือร่างโชทาโร่ เป็น
ชื่อว่าร่างอะไร
ชื่อร่างร่างโจ๊กเกอร์นี่แหละ ร่างร่างร่างโจ๊กเกอร์
<laughs> ร่างโจ๊กเกอร์มีติดขัดขัดเลยนะ จะพูดว่าร่างโชทาโร่ใช่ไหม
ใช่ ก็คือโชโชทาโร่แปลงร่างคนเดียว ฟิลิปไม่ได้แปลงร่างอยู่อยู่ในนั้นด้วย อืม
และไงต่อ ตัวนี้เป็นมาสค์ไรเดอร์ตัวที่เท่าไหร่ของยุคเฮเซ
ก็บอกไปแล้วนี่ เป็น
เป็นตัวที่เท่าไหร่
เป็นตัวที่สิบเอ็ดของ Mask Rider Heisei
แล้วอ่า <laughs> นี่ยิงคำถามไปเรื่อยเลย มาใส่เลย โอเคมาสค์ไรเดอร์ดับเบิลเป็นยังไง เอาเนื้อเรื่องคร่าวๆ
เอาคร่าวๆนะ เอ๊ะจะจะยังไงดี
เริ่มจากตั้งแต่ตอนแรกเลย
ตอนแรกเนาะโชทาโร่ก็ไปช่วยฟิลิปกับป๋า ก็คือเป็นคนที่สอนโชทาโร่มั้ง อืม แล้วก็ไปช่วยฟิลิป ตอนนั้นฟิลิปเหมือนจะถูกถูกถูกแช่แข็งอะไรบางอย่างนี่แหละ แล้วแล้วแล้วโชทาโร่กับป๋าเนี่ยก็ช่วยได้ แต่ป๋าเขาเนี่ยโดนยิงทำให้ป๋าเขาตาย แล้วเขาก็มอบหมวกหมวกให้โชโชโชทาโร่ไง แล้วก็บอกว่าดูแลฟิลิปด้วย หลังและหลังจากนั้นเนี่ย ฟิลิปก็จะถามโชทาโร่ว่าจะมาเป็นอสูรกับฉันหรือเปล่าอย่างนี้ ก็ทั้งสองก็แปลงร่างเป็นร่างดับเบิล โอเคแล้วเรื่องตอนแรกเป็นอย่างนี้ เท่าที่จำได้
อ่า
อืม
ก็เป็นประมาณนี้ เมืองที่พวกมาสค์ไรเดอร์ เออไม่ใช่ดิ เมืองที่ไรเดอร์ดับเบิลอาศัยอยู่ชื่อว่าเมืองอะไร
เมืองฟูโตะ เป็นเมืองที่มีแต่สายลม ก็เหมือนไซโคลเลย
โอเค พระรองของมาสค์ไรเดอร์ดับเบิลชื่ออะไร
พระรองของ Mask Rider Double ชื่อ Mask Rider Accel โดยคนที่แปลงร่างนั่นก็คือ อ่า เดี๋ยวก่อน ขอขอคิดก่อน ขอคิดก่อน แป๊บ ขอคิดก่อน อืม ชื่อ ไอ้ยังว่า
ชื่อ อ่า
อ่า
อันนี้ต้องเป็นคำถามที่ต้องไป
อ่าชื่อ
แป๊บนะเดี๋ยวไปหาคำตอบก่อน
เทรุอิริว
อ่านั่นแหละ
เทรุอิริวเออเทรุอิริวมาเป็นร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์เอ็กเซล
อืม
ซึ่งที่เขาแปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์เอ็กเซลเพราะว่าครอบครัวของเขาเนี่ยโดน ไกอาเมมโมรี่อ่ะชื่อว่าเวทเทอร์หรือดับเบิลนั่นเอง ก็คือเป็น W ใช่
W นี้อ่าอันนี้ก็ไม่ทราบว่ามันเป็นตัวที่ไก่ใช้ไก่อาร์เมมโมรี่ของมันไรเดอร์ดับเบิลอันเดียวกันหรือเปล่า
ไม่ใช่เป็นร่างของเวทเทอร์ก็คือเป็น อ่าโดพันในร่างเวทเทอร์ก็สามารถควบคุมอากาศอะไรพวกนี้ได้ก็เวทเทอร์ไงโอเคเข้าใจนะ
อ๋อ พูดผิดนะเนเวทเวทเอ้ยพูดผิดนะไม่ใช่
ไม่ดูอ่ะไม่ดูอ่ะ
<laughs> ก็ไม่ค่อยดูไงไปทำอย่างอื่นนะ
ไม่ดู อ่ะ
โอเคต่อต่อต่อ
แล้วก็จะมีคนคนที่ช่วยสองคนนี้ก็คือ อะไรนะเดี๋ยวก่อนชื่ออะไรนะไอ้ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคิดก่อน อ่า
ฮารุฮิ
ไม่ใช่ฮารุฮิ ไอชื่ออากิโกะนี่แหละเอออากิโกะแต่นำจำนามสกุลไม่ได้นะ
อ๋อใช่แล้วก็ไปสลับ กับเรื่อง อะไรวะ
<laughs>
ไปเอามาจากไหนเนี่ยไอชื่อเนี่ยมันมีหลายเรื่องหลายอนิเมะหลายซีรีส์มาไรเดอร์ทั้งอุลตร้าแมนนู่นนี่นั่นอ่ะมันจะไปจำสับสนสักข้ามเรื่องเลยโอ้ อ่าสมองระบบสมองรวนหมดแล้วโอเค แล้วก็มาไรเดอร์ ดับเบิลใช้ อะไรนะไกอาร์เมมโมรี่ใช่ป่ะ
อืม
ใช่ใช้ไกอาร์เมมโมรี่ที่เป็นมาไรเดอร์จ็อกเกอร์ ก็คือมีเป็นของมาไรเดอร์จ็อกเกอร์อันนี้ที่เป็น
ใช่
อ่าจะเรียกว่าไกอาร์เมมโมรี่ตัวนี้เป็นรูปร่างลักษณะอย่างไรดีก็เป็นสีดำนั่นเอง
จะบอกว่าโชโชทาโร่และฟิลิปเนี่ย ถ้าถ้าตอนแรกนะเท่าที่จำได้นะมันจะมีไกอาเมมโมรี่ทั้งหกอันก็คือโจ๊กเกอร์ไซโคลนแล้วก็ที่มันจะเป็นใช้ความร้อนใช้ปืน
ฮิโตลูนาโทริกา
อืม อ่ะแล้วก็อะไรอีก
เมทัล
แล้วก็ เนี่ยหกอันหรือยัง
อืม
อืมนั่นแหละ อืมอืมอืม
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งแฟรงค์โจ๊กเกอร์
ใช่แล้วก็มี Extreme
แล้วก็ เอ็กซ์ตรีม
อือฮึ
แล้วก็ค้างคาวสอดส่องแล้วก็
ใช่ค้างคาวสอดส่องหอยทากอุปกรณ์เยอะแยะมากมายสำหรับการนักสืบ
แล้วก็ อ่า มอเตอร์ไซค์ของดับเบิล
ใช่ใช่
แล้วก็รถดับเบิลที่ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นออกมาเลยอะ
ใช่ ใช่ แล้วจะบอกว่าคนคนที่ขายไก่อาเมเมอรี่ก็คือตระกูลโซโนซากิ อือฮึ
ตัวร้ายหลักของเรื่อง
ใช่แล้วก็เป็นครอบครัวของฟิลิปด้วย ใช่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 
แต่ฟิลิปเขาไม่รู้ตัวว่าตัวเองมาจากที่นี่เพราะว่าโดนลบล้างสมองทิ้งไปแล้ว
ฟิลิปก็มีอีกชื่อหนึ่งก็คือชื่อไรโตะ ไรโตะ
เป็นชื่อที่มาจากที่เป็นชื่อเดิมเขาแต่ว่าพอโดนลบล้างสมองแล้วก็ต้องไปตั้งชื่อใหม่แล้วก็ไปหาชื่อจากไหนไม่รู้ว่าชื่อฟิชื่อว่าฟิลิปเออ
ใช่ก็เป็นชื่อฟิลิป ฟิลิป อ่า
แล้วก็ มีอะไรอีกนะของมาไรเดอร์ดับเบิลมันจริงๆแล้วมันก็มีมากกว่านี้นั่นแหละของเรื่องของโดพันที่ใช้ไกอา
อือฮึ
memory ที่เกิดจากการซื้อขายไกอา memory ต่อกัน แล้วก็ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าไกอา memory ของโจ๊กเกอร์มาไรเดอร์โจ๊กเกอร์หรือไม่ก็ memory ของมาไรเดอร์ดับเบิลนี้มันได้มาจากไหน อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาประดิษฐ์ขึ้นเองก็ได้เพราะ
ได้ได้ได้มาจากตอนที่จำได้ไหมตอนที่หนึ่งฟิลิปถือกล่องอะไรมาอยู่หนึ่งอย่างแล้วในนั้นก็มีอ่าไกอา
อ๋อ
memory ทั้งหกอย่างซึ่งเขาก็แปลงร่างเป็นร่างดับเบิล
อันนี้ตามความสันนิษฐานนะ
จริง
อาจเป็นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้แค่สันนิษฐานนะ ว่าอาจเป็นไปได้ว่าไอตอนที่หนึ่งที่มันเอาไกแอม memory ทั้งหกอันมา เป็นไปได้ว่าไกแอม memory นั้นน่ะ ขโมยมาจากคนในตระกูลนี่แหละขโมยมาเพราะมันมีหลายอันไงมีมากเยอะแยะเลย
อือฮึ
เลยขโมยมาสักหกอันไง แต่ดันเป็นว่าขโมยมาหกอันก็มีของไซโคลนโจ๊กเกอร์ฮีทแล้วก็เมทัล
เมทัล
ลูน่าโทริก้าอืม ก็มีหกอันเนี่ยที่ขโมยมา แล้วก็แปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์ดับเบิลเพื่อปกป้องเมืองจากคนที่ซื้อขาย
นั่นแหละ
ฟิลิปกับโชทาโร่แปลงร่างอ่ะ เขาจะแปลงร่างแบบโดยการเอามือไขว้ไปคนละทิศคนละทางใช่ไหม
อ่ะฮะ
รู้ไหมว่ามันแปลว่าอะไร
แปลว่าดับเบิล
ใช่ มันแปลว่า double เพราะว่าการเอามือ
ก็ถ้าเอาเอามาต่อกันใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าการเอามือไขว้ไปอีกอีกทางหนึ่งกับอีกทางหนึ่ง
อืม
ก็คือไขว้ทางซ้ายไขว้ไปทางขวาเนี่ย มันจะเหมือนกับรูป double
อ้อแล้วก็ขอบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือฟิลิปเนี่ยจะไม่มีเข็มเข็มขัดของตัวเองแต่จะใช้ของโชทาโร่เพราะว่าสื่อสารกันด้วยใช่ไหม
อืม
สื่อสื่อสารกันทางเข็มขัดนี่แหละแล้วก็อืมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็ถ้าก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด like กดติดตามด้วยนะคะถ้าใครอยากขอรีวิวมาสค์ไรเดอร์ตัวไหนอีกก็คอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
จ้า